วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของ perspective นะครับ หรือว่าทัศนียภาพในภาษาไทยเนาะ เป็นคำว่าทัศน์บวกกับภาพมารวมกัน ก็คือแปลว่าการมองเห็นเนาะ ซึ่งจุดประสงค์ในการที่เราจะทำงาน perspective นี้ก็คือให้เราสามารถเขียนแบบ perspective หนึ่งจุดให้ได้นะครับ อ่ะ โดย perspective เนี่ยก็คือหมายความว่าภาพในสิ่งแวดล้อมเนาะ ก็คือสิ่งที่เรามองเห็น อ่ะ ขั้นแรกเลยให้นักเรียน ดูองค์ประกอบของการการวาด perspective ก่อน ใช้สมุดวาดเขียนทำตามครูเลย อ่ะ จะเห็นได้ว่านี้จะเรียกว่าเส้นขอบฟ้า หรือตามหลักแล้วเรียกว่าเส้น เอช แอล เอช แอล นะ แล้วก็จุดก็คือ วี พี อ่ะ เอช แอล ย่อมาจากอะไร เอช แอล ย่อมาจาก horizon horizon line วี พี ย่อมาจาก vanishing point อ่ะ เมื่อนักเรียนมี สอง จุดแล้ว อันนี้ หนึ่ง คะแนน อันนี้อีก หนึ่ง คะแนน เป็น สอง คะแนนแล้วนะครับ อ่า ต่อมาเราจะเริ่มวาดกันที่ อ่า เดี๋ยวครูลบก่อน อ่า เมื่อเรารู้เนาะว่า วี พี กับ เอช แอล คืออะไร อ่า เราให้เราเขียนกำกับไปด้วยเนาะว่าจุด วี พี อยู่ไหน แล้วก็เส้น เอช แอล อยู่ตรงไหนเนาะ อ่า ขั้นแรกเลยให้นักเรียนสร้างกรอบของห้อง อ่า วันนี้เราจะมาสร้างห้องนอนกัน ให้นักเรียนสร้างกรอบของห้องขึ้นมาก่อน ขนาดตามความเหมาะสมที่นักเรียนเลือกเลยอ่า ก็จะได้ห้องนอนของเรา อันนี้จะเป็น อ่า เราจะได้ตรงนี้เนาะ ขีดออกมา ตามมุมจากจุด วี พี ยิงออกมา จากจุด วี พี ยิงออกมา อ่า เราก็จะได้ในลักษณะเช่นนี้เนาะ อ่า ต่อมาเราก็จะมาลงรายละเอียดกัน รายละเอียดต่างๆ อ่า ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือผนัง ผนัง ตรงนี้ก็คือผนัง อันนี้คือเพดาน ส่วนนี้ก็คือพื้น โอเค ขั้นแรกเลยเรามาลองวาดประตูกัน อ่ะ ครูจะกำหนดประตูให้เราอยู่ตรงนี้เนาะ ประตู ซึ่งประตูเนี่ยมันมีรายละเอียด ประตูเราเนี่ย โดยส่วนมากแล้วตามที่เขาใช้กันมีขนาดความสูงประมาณ สอง เมตรเนาะ อ่ะ เราก็กำหนด ตรงนี้ก็เลย ตรงนี้เราก็กำหนดไปเลย สอง เมตร ส่วนตรงนี้ก็ สอง เมตร อ่ะ เราก็เอาประตูสูงสัก สอง เมตรเนาะ ครูจะให้ประตูอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ มีประตู ซึ่งประตูเนี่ยมันมีรายละเอียดของมันเนาะ การวาดภาพ perspective เนี่ยก็คือทำให้เหมือนจริงมากที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดหรืออะไรก็ตาม ของวัตถุหรือของสิ่งของเหล่านั้นที่เราวาดลงไป อ่า ประตูก็ต้องมีตัววงกบนะครับ วงกบ วงกบคือขอบของประตูอีก อีกชั้นหนึ่งเนาะ อ่า เราก็จะเห็นเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้านักเรียนจะเอาให้ประตูมันเปิด นักเรียนก็ให้มันเห็นทะลุออกไป โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องมีลูกบิด แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากให้มันมี อยากให้เป็นประตูแบบปิด อ่ะ ครูก็จะลบตรงนี้ออก แล้วครูก็จะใส่ลูกบิดเข้าไป อ่า นี่ก็จะเป็นประตูแล้ว อ่า ต่อมา อ่า เรามาลองสร้างหน้าต่างกัน หน้าต่าง อ่า ครูจะเอาไว้ฝั่งนี้ ครูก็ยิงจากจุด วี พี อ่าเรามากำหนดก่อนว่าเราจะเอาหน้าต่างใกล้ประตูไหมอ่าเรามากำหนดตรงนี้ก่อนอ่าครูจะเอาหน้าต่างบริเวณนี้ ถึงบริเวณนี้ ครูก็ขีดเส้นขึ้นไปเลย ขีดบางๆก่อน ขีดบางๆอ่าประมาณนี้ แล้วครูก็จะลากจากจุด วี พี ก็จะได้ความสูงของหน้าต่างเนาะ เป็นตำแหน่งของหน้าต่างออกไป อ่าหน้าต่างครูก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ครูก็จะขีดเข้มไปเลยเนาะ หน้าต่าง อ่าหน้าต่างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนอ่าเราวาดแบบเนี้ยมันยังไม่เหมือนจริง เพราะฉะนั้นแล้วหน้าต่างต้องมีความหนาเนาะ ความหนาก็คือมีส่วนของขอบของหน้าต่าง อ่าเราก็ขีดเส้นให้มันขนานกับตัวห้องเนาะ อ่าขีดเส้นเนาะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเติมข้างล่าง เล็กๆ ตรงนี้เป็นขีด ดูความขนานนะ เส้นตรงนี้ก็จะขนานกับพื้นห้อง แล้วเราก็เอาจุด วี พี ยิงมา จุด วี พี ยิงเข้ามา อ่าเห็นไหมเราจะได้ความหนาของหน้าต่างแล้ว ถ้าหน้าต่างเรามีกระจก อ่าเราก็ใส่เป็นการสะท้อนของกระจก อ่าเราก็จะได้หน้าต่างแล้ว หากนักเรียนอยากจะเป็นม่าน นักเรียนก็ทำให้มันเป็นม่านออกมาอย่างนี้เนาะ อ่ามีลมปลิวหน่อยเป็นม่าน ทำอย่างนี้ไว้ อ่าถ้าครูเอาม่านบังไปเลย นักเรียนก็สามารถลบไอ้ตรงเงากระจกนี้ได้ อ่าวาดให้เป็นโครงเนาะของผ้าม่าน อ่าต่อมาครูจะสร้างเตียง เตียงครูก็จะขีดมาตรงนี้เลย จากจุด วี พี ลากออกมา อ่าความสูงของเตียงก็จะประมาณนี้เนาะ อ่าครูก็จะลากจุด วี พี ออกมา อ่าความยาวเตียงครูจะเอาประมาณ ประมาณนี้ ทุกทุกเส้นจะต้องยิงมาจากจุด วี พี นะครับ ตรงไหนที่ขนานกับพื้นห้องก็ดูให้มันขนานกันด้วยเนาะ อ่าเราก็ได้เตียงขึ้นมาแล้ว อ่าเตียงเราอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าฟูกใช่ไหมฟูก แล้วก็เพิ่มความความหนาของฟูกเข้าไป อ่าความหนาของฟูกเนาะ อาจจะมีหัวเตียงขึ้นมา มีหัวเตียงขึ้นมา อ่าความหนา อ่าครูทำแบบมีปลายเตียงด้วย อันนี้ detail ต่างๆ นักเรียนสามารถออกแบบเองได้เลยเนาะ โดยดูจากครูเป็นตัวอย่าง อาจจะเห็นแล้วว่ามีฟูก มีตัวเตียง อ่าถ้าเราอยากเติมหมอนเราก็เติมหมอนเข้าไป หมอนก็ต้องเอียงไปตามมุมของ perspective ด้วยเนาะ แล้วก็วาดให้มันเอียงอย่างนี้ อาจจะมีผ้าห่มหน่อย ผ้าห่ม ตรงเส้นผ้าห่มเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ดินไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเนาะ เพราะว่าผ้าห่มเราไม่ได้เป็นเส้นตรงขนาดนั้น อ่าเราก็จะได้เตียงแล้ว อ่าแล้วครูเพิ่ม อะไร อันนี้ก็คือคือครูวาดพรม เป็นพรมเนาะ พรมรองเตียง อ่าเราก็จะได้พรมรองเตียงแล้ว อันไหนที่เราใช้เส้นนั้นเราก็ขีดเข้มไปเลย อ่าเราก็จะได้พรม อ่า โดยโจทย์ที่ครูให้ทำวันนี้ให้นักเรียนเนี่ย ไปเพิ่มรายละเอียดต่างๆในห้อง ให้นอกเหนือจากนี้เนาะอ่าครูให้เราไปทำตู้มาสักหนึ่งตู้เนาะเราออกแบบเราออกแบบได้เองเลยว่าเราจะเอาตู้วางไว้ตรงไหนเนาะในห้องนี้ โดยอาทิตย์นี้ให้นักเรียนไปทำมาก่อน แล้วก็คาบหน้าที่เราจะเรียนออนไซต์กัน ให้นักเรียนนำงานชิ้นนี้มาเรียนด้วยในคาบของ ห้องขอที่มีเรียนเนาะโอเค แล้วครั้งหน้าเราจะมาลงสีกันในคาบมาทำงานต่อกันในคาบ อย่าเพิ่งทำให้เสร็จหรือว่าใครอยากทำเสร็จเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ นำมาทำที่โรงเรียนต่อเนาะในอาทิตย์หน้า โอเคนะครับ สวัสดีครับนักเรียน